สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะทำ
อะไรหลอกข้าวเต็มเปาหนูผิดหวังอย่างถึงที่สุดกับระบบเนี้ยตัวประตูแปรงสีฟันใหญ่ยักษ์บอกหนูชัดเจนเลยว่าคอยแปรงไม่ใช่ไหมขัดฟันวันละสองครั้ง
ของจิ๋วใส่ในนี้กันเลย ซิปล็อกจิ๋วค่ะ
ก็ได้ ผมอาจจะตื่นตูมเกินเหตุไปหน่อยแต่หมอฟันคนนั้นแน่นอนว่า
นี่
สัตว์ประหลา
เป็น
เราจะใส่ในนี้นะ
ด
ไปทำกัน
จะไม่มาหาหมอฟันคนนี้อีกแล้ว
เล ย
ไม่ใช่เรื่องดีหรอก
ฮะหนูรู้อยู่แล้วน่ะ
นาย เจ้ายักษ์ตัวประหลาด
ไม่รู้เลยว่าวันนี้จะได้ทำ
เว้นเธอต้องหนีออกมาเดี๋ยวนี้
จะสำคัญตรงไหนอ่ะฉันแต่มีฟันผุ
เราจะทำทั้งหมด 2 อันนะ
ฉันเนี่ยนะ ไม่อยากเชื่อเลยฉันจะมีฟันผุได้ไง
ปู่ฮะเขาเรียกตำรวจแล้วส่วนผม
เฮ้ยทำอะไรไม่ได้แล้วสิ
นั่นอาจจะดีที่สุดแล้วคงจะโทรหาเจ้าหน้าที่แล้วบอกให้เขาตามหาเจ้านั่นตัวอะไร
ไม่รู้นะทุกคนสวยไหมอ่ะ
คุณหมอแพนเขาดูแปลกไปตั้งแต่กลับมาจากไปเที่ยวล่าสุด เขาเอาพืชบางอย่างกลับมาที่บอกว่ารักษาฟันผุชะงัดมันต้องทดสอบก่อนฉันคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะทดสอบกับตัวเอง
นี่เสร็จแล้วค่ะ ทำแล้วนะ 2 อัน
เขาดูสบายดี เขายังเป็นคนดีนะแค่ทำตัวเพี้ยนไปหน่อยพักหลังมานี้
ไปเอาอีกอันนึง
เพี้ยนเหรอเขาหลุดโลกไปเลยต่างหากเล่า
รู้วิธีทำให้เขากลับเป็นเหมือนเดิมไหม
นี่
ที่จริงอาจได้ ถ้าฉันเข้าใกล้เขามากพออาจทำให้เขาสงบลงได้
นี่มีนี่ด้วยนะ นี่อันหนึ่งค่ะ แปะเพื่อนนะ นี่ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนี่
เร็วแม่ไฟเขียวแล้ว ก็ได้ฉันจะลอง
ใครที่เป็นเพื่อนเราเป็น FC เรา ดูคลิปนี้อยู่อยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มานะ เราจะมารีวิวทุกคลิปเลยนะ ก่อนจบคลิป
คิดว่าไปทางไหน
ต้องมีแล้ว
ดูท่าจะใช่
ส้นเท
เขาพังรถไอศกรีม
เราต้องรีบหาหมอแพนให้ไว
เราจะมารีวิวอันนี้ก่อน
ก่อนใครจะเจ็บตัวจริงๆเนี่ย
ดูนั่น ฮะร้านลูกกวาดนี่นึกออกแล้ว
แปดคนแรก
ต้องพ่อฟันนั่นซะ เห็นไหมว่าไปทางไหน
มีอันหนึ่ง
หายแป้งพ่อต้นไม้แป้งโอ้
จะทำแบบนี้ตุนมาเยอะๆเลยใครอยากได้คอมเมนต์มานะคะ ถุงมีเยอะมาก
ขอโทษค่ะคุณหุ่นยนต์คุณอยากซื้อคุกกี้เนนารีจิ๋วบ้าง
คือเยอะแบบว้าว ใจจริงก็คืออยากทำให้ทุกคนเลย
โกหกโกหกโลกโบราณจะช่วยได้แต่เปล่าเลยฉันน่ะมีฟันผุซะงั้นฆาตกรรมชุดใหม่ทำฉันผิดหวัง
อยากทำทุกคนเลยนะ ไว้ว่าเดี๋ยวเรามารีวิวใหม่นะทุก
มองไม่เห็น
คุกกี้เน
คน
พี่เอาหมาเข้ามาวางที่
นารีจิ๋วของหวานน่ารังเกียจพวกนี้แหละที่เป็นต้นเหตุน่ะ
ไม่บังหรอก อยากให้รีวิวอันไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะบ๊ายบายไปแล้ว
เยี่ยมถ้าไม่มีของหวานอีกฉันจะไม่มีใครฟันผุ